โอเค สวัสดีชาวอนิเมะทุกท่านด้วยผมนะ เดี๋ยวนะเสียงโห เสียงโคตรดังอ่ะ นี่ volume หลอดเดียวเนี่ย เนี่ย อันนี้เป็น map อันนี้ map ใหม่ที่เรียกได้ว่า ในอนาในอนาคตอาจจะแซง Vanguard ก็ได้ ผมคิดว่าเพราะว่า เอาเดี๋ยวปิดเสียงก่อน อ่า volume เพราะผมคิดว่ามัน มันบอกว่าอีกสองวันมันจะอัปเดตแล้วอ่ะ คือ ถ้าใครเบื่อ Vanguard ที่แบบว่าอัพช้าๆแล้วกว่าจะอัพอ่ะ เออ ก็มาเล่น map นี้ก่อนก็ได้ ก่อนที่ Vanguard จะ เออ อัปเดต ส่วนใหญ่อีเวนต์ Vanguard มันจะเป็นแบบ ทรงแบบว่า no stat reroll อ่ะ แบบ คือมันต้องปั้นตัวอย่างเดียว มันห้ามใช้ stat อ่ะ เออ แล้วแบบว่าอีเวนต์ก็กว่าจะอัพทีก็เดือนหนึ่ง แล้วก็เลยมาเล่นแบบนี้ดีกว่า อ่า มาเล่นรอ หรืออ่าไม่แน่ก็เล่นแบบนี้เลยก็ได้ ก็รอดูไปแต่จำนวนคนเล่นก็พอๆกันเลยห้าหมื่นอ่า แล้วก็เดี๋ยว ดูว่าถ้าผมเล่นตัวใหม่อ่ะ อ่า ผมเติมโค้ดเนี่ย อันนี้คือโค้ดทั้งหมดที่ผมจะให้ดู อ่า ทั้งโค้ดใหม่โค้ดเก่าเดี๋ยวผมจะเติมให้ทั้งหมดให้ดูว่ามันได้ประมาณเท่าไหร่ อ่า เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยว่าได้ประมาณเท่าไหร่ อันแรกนะครับผม sorry for shutdown อ่า เราไม่รู้ว่าได้ป่ะ To Mavis อ๋อ รู้ละ มันต้องไปเซิร์ฟ V ถ้าเติมโค้ดไม่ได้ เดี๋ยวผมไปเซิร์ฟ V กัน คิดว่านะ อ่ะเดี๋ยวผมไปเซิร์ฟ V V ใครไม่รู้เข้าไปเลย อ่ะ เดี๋ยวรออันแรกก่อน sorry for shutdown อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราวิ่งไป ทางด้านขวานะ เวลาเติมโค้ดมาตรงนี้ ตอนแรกผมก็งงว่าเติมโค้ดตรงไหน เติมโค้ดตรงนี้ เพราะว่าปกติเวลาเติมโค้ดเนี่ย มันจะมี ยู ไอ ให้กดเติมเลย อ่า มาเติมตรงนี้ อ่ะ โอ้ย ทูมาวิทอ่ะ ผมไม่ใส่ ทูมาวิทก่อน อ่า โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ คราวนี้ผมก็ใส่ four shutdown อ่า อ่า เห็นไหมมันได้ละเนี่ย ได้ reroll ด้วยนะ อ่า เมื่อกี้ได้อะไรไม่รู้ แต่เราจะมาดูทีเดียวว่าเราได้อะไรบ้าง อ่า อันนี้พัน gem ต่อไปก็น่าจะเป็น gem อย่างเดียวแล้วมั้ง อ่า มีสอง reroll ด้วย อ่า มือใหม่ มือใหม่แบบ ถ้าเราไม่อยากไปซื้อ ไอ ดี แบบ เออ เนี่ย ถ้าเรามี reroll เนี่ย แล้วเราก็สุ่มหา mythic ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ ถ้ามันได้ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็เล่นเลย เอ่อ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือ ศูนย์จุดสอง อ่ะ เล่นไปเลย เมื่อกี้ผมเติม ผมเติมคนไหนบ้างแล้ววะ เอาร้อนละ อ่า อันนี้ อ่า เติมไปแล้ว อ่า อันนี้หมดแล้วนะ อันแรกหมดแล้ว ได้ห้าพัน gem ต่อไปเรามาใส่อันล่าง ผมว่าน่าจะได้หมื่น gem ปะถึงไหม ถึงปะ ไม่ถึงบอกว่า ถึงไหมอ่ะ คิดว่าถึงปะ เจ็ดพัน แปดพัน เกือบหมื่น gem นะ อ่า เกือบหมื่น gem อันนี้ได้ไหม โอ้ ได้นี้อีก โอเค แปดพันเก้า มีอะไรรับได้อีกปะ นี่ไง เก้าพัน โอเค ตอนนี้เรามี เก้าพัน gem แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้ยัง เรามี เก้าพัน gem อ่า แล้วตรงนี้อ่ะ อ๋อ จอยคูปเฉยๆอ่า เรามี เก้าพัน gem ครับผมนะ เกือบหมื่น แล้วก็ไปสุ่มหา mythic เดี๋ยวผมหา tier list ไว้กัน เดี๋ยวผมขอดู tier list แป๊บนึง อ่า AnimeReborn tier list อ่า อันนี้ก็คือ tier list นะ โอเค คือถ้าเราได้ตัวประมาณแบบ โอเด้งหรือพวกเนี้ย เนี่ย mythic อะถ้าได้ mythic มาคือเล่นได้หมดเว้ย ผมมองเงี้ย mythic อะเล่นได้หมดแหละ อ่า mythic มาแล้วก็สุ่มหาเท reroll เลย อันนี้ที่ผมจะแนะนำนะก่อนที่เกมอาจท้ายๆเกมมันอาจจะเติมโค้ดไม่ได้แล้วมันอาจจะเป็นเหมือน Vanguard อะเพราะ Vanguard มันก็เติมโค้ดไม่ได้แล้ว อ่ะ เราก็มาสุ่มเลย ผมแนะนำนะ ควรจะสุ่มก่อนเลยอะ มันมันควรจะต้องสุ่มเลยอะ เออ สุ่มแล้วก็ หาให้มันได้ buff สัก ศูนย์จุดสอง ขึ้นมันค่อยเล่นสบาย ผมว่านะ ให้มันได้สัก ศูนย์จุดสอง ขึ้น เพราะว่าไหนๆมันก็เติมโค้ดฟรีแล้วก็ปั๊มไอดีเติมเติมเติมไปเรื่อยจนกว่าจะได้ ศูนย์จุดสอง อ่ะ เนี่ยเราก็จะได้มา เก้าพัน gem ถ้าทำแบบผมอะนะ มากดเลย อ่า ลืมกดไอ้นี่ ข้ามแอนิเมชันอย่าลืมตรงนี้ด้วยไม่งั้นมันจะนาน Summon Animation Off โอเค กดไปเลย โอเค ไม่เป็นไร ไม่ได้ อ่า ต้อง mythic นะ ถ้าไม่ได้ mythic ก็ อ่า ได้ขี้รัวมา ไม่ได้ ไม่ได้ อ่า สวย ได้อยู่ โอเค คราวนี้เราต้องเอา ศูนย์จุดสอง ขึ้นนะ อ่า ผมแนะนำเลย คือก็ทำแบบนี้ไปเรื่อย ปั้นไอดีไก่ก็ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้อะ แล้วค่อย แล้วเราค่อยไปเล่น รีโลตรงนี้ อ่า ลืมรับ quest ด้วย daily มันไม่กดให้รับทั้งหมดไม่มีหรอ เนี่ยเราก็ได้ gem มาอีก ถ้าเราไปสุ่ม อ่า ไปคุยกับโกโจ โอเค เรามี สี่สิบสอง ครับผม อ่ะ ถ้าเราไปรับเวลได้ก็จะได้ สี่สิบสอง อุ้ย A ลบได้นะ A ลบ B บวก เนี่ย สองอันแรกได้เลย อ่ะ ผมอยากได้ Paladin ขึ้นไป อ่ะ เพราะว่า damage มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าได้ Eternal ผมมองว่ามันน้อยว่ะ damage มันน้อยมากเลย คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองอ่ะ เนี่ย มันไม่ต่างกับ ศูนย์จุดสาม เลยนะ ดูดิ อันนี้ ยี่สิบ เออ ยี่สิบ แต่มีบวก damage dot นิดนึง อ่า มันอาจจะแรงขึ้นนิดนึง แต่ผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ แทบจะไปเล่นท้ายเกมได้เลยอ่ะ ต้องได้ ศูนย์จุดสอง ขึ้นเท่านั้นอ่ะ เออ ผมมองนะ ถึงจะเล่นสบายอ่ะ อันนี้ก็อาจจะได้แต่มันก็จะลำบากนิดนึง แต่ผมอยากได้ ศูนย์จุดสอง ขึ้นอ่ะ อ่ะ เพราะว่าไหนๆเราก็ได้โค้ดมาเติมแล้วไง โอเค ผมพยายาม ปึ๊บ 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 ขอได้ไหม อ๋อ อนุบิสไม่เอา อนุบิสแค่ไอ้ speed ลบสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เฉยๆอ่า อันนี้อะไรอ่ะ ไม่เอา ว่าไอดีเก่าผมยังได้ Eternal เลย แต่ถ้าถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้แหละ แต่ถ้าอยากสบายอ่ะ ผมว่าต้อง Paladin เท่านั้นเว้ย ไม่ได้ Paladin ผมไม่เล่นอ่ะ ผมบอกเลย โอเค เกลือ โอ้โห อนุบิส โอเค อุตส่าห์ได้ตัวนี้แล้วแต่แบบมันไม่มาแล้วก็เปลี่ยน ไอ ดี ไปเรื่อยๆ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมนะ มือใหม่ อันนี้คือมือใหม่ควรทำแบบนี้ ทำไปเรื่อยๆ เป็นร้อย เป็นสิบว่าผมว่าไม่ถึงร้อย ไอ ดี หรอก ผมให้อย่างมาก ยี่สิบ ไอ ดี ก็น่าจะได้แล้วมั้ง เออ ผมให้นั่งทำอย่างเงี้ย ยี่สิบ ไอ ดี เลย นะ อันนี้คือมือใหม่เริ่มต้นควรจะทำแบบนี้ก่อน แล้วค่อยไปฟาร์มด่านฟาร์มอะไรมันก็จะสบายนะ ก็ประมาณนี้ครับผมนะ เดี๋ยวโค้ดผมจะแปะไว้ด้านล่างคลิปเลย คุณก็สามารถแบบ อ่า ก๊อปวาง ก๊อปวางใส่ได้เลยครับผมนะ โอเค ประมาณนี้ครับผมนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วย อ่ะ อาจจะไปไวหน่อย